ตัวที่สอง สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ กับสาวสู่เบาตีกับวิถีอีสานครับเดี๋ยววันนี้อยู่ป่าอ้อยเหมือนเดิมครับ มายิงหนู หมายนี้ คาดว่าน่าจะมีตัวครับ เพราะว่า เห็นรูเขาหลายรูอยู่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำทางก่อนครับ ไป
นี่นะคะ ทางที่เบาตีทำไว้เมื่อกี้เนาะ พอดีสาวสุยังไม่ได้เข้ามานะ อันนี้จะมาให้ทุกคนได้ดูนะ วันนี้เราก็อยู่ป่าอ้อยเหมือนเดิมค่ะ เป็นหมายใกล้บ้านนะคะ คาดว่า น่าจะมีตัวอยู่ค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเข้ากองข้าวหรือไม่เข้านะคะ ทุกคนต้องมารอ ลุ้นมารอชมด้วยกันนะคะค่ำคืนนี้ ว่าบ่าวตีของเรา จะได้แสบนิ้วหรือเปล่าวันนี้นะคะ ตอนนี้ ให้บ่าวตีทำทางก่อนนะคะ เพราะว่า รกค่ะ หญ้าเยอะมากเลย เดี๋ยวจะถักถางไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน อย่าลืมมาลุ้นมาชมด้วยกันนะคะ ว่าค่ำคืนนี้บ่าวตีจะได้แสบนิ้วไหม ค่ะทุกคน ค่ะทุกคน ตอนนี้บ่าวตีก็ทำทางได้เยอะ พอสมควรแล้วนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวสาสุพาเดินดูค่ะ รอบนี้ทำทาง ไม่ค่อยกว้าง เก็บรายละเอียดยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวตอนนี้รอทำอีกนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวบ่าวตีจะพาทุกคนไปหยอดข้าวกันนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาบ่าวตีกัน นะคะ ทางบ่าวตี ไปดูซิถึงไหนแล้ว ทำตรงออกไปนี่เหรอ หอมผักกระเยงมากเลย อยากกินแกงหน่อไม้เลย ได้เยอะไหม ฮะทำทางได้เยอะไหม
ได้2 โล
อากาศร้อนนะวันนี้ ร้อนมากค่ะทุกคน อากาศกลางวันนี้ร้อนจัดกลางคืนนี้ก็หนาวจัดเหมือนกัน น่าจะพอมีลุ้นบ้างอยู่เนาะ
เจอรู
เจอรูอยู่ น่าจะพอได้ลุ้นบ้าง
แต่ว่ามันมีรอยหมาไล่อะ
มันจะมีหมาอยู่ตัวหนึ่งนะป่าเนี้ยที่เราเห็นน่ะ
เห็นมันนอนเห็นรอยมันนอนที่ไหนตรงนี้ หมาป่า
นะทุกคนก็รอบที่แล้วสาวสุมาเนาะกระโดดมาตัวนั้นนะกระโดดขึ้นรถนะกระโดดขึ้นรถกระบะทุกคนคิดดูดิ ดีนะกับข้าวไม่ได้อยู่ในนั้นเนาะสาวสุเอากับข้าวไว้ในรถเนาะ ไม่งั้นเสร็จแน่ๆเลยวันนั้นน่ะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวอย่าลืมไปรับชมพร้อมๆกันนะคะคืนนี้ว่าบ่าวตีจะหมานหรือไม่หมานนะคะ ทีนี้บ่าวตีก็จะทำตรงนี้อีกหน่อยนึงเนาะใช่ไหม
เอาเข้าตรงนี้
ค่ะทุกคนเดี๋ยวไปรับชมด้วยกันนะคะค่ำคืนนี้
ครับตอนนี้ก็
แล้วพวกสนายดูสาวมันงู
5 โมงเย็นแล้วครับเดี๋ยวตอนนี้ก็หยอดข้าวเสร็จแล้ว
มันเมียนจะยุ่งหนอตี
เดี๋ยวพากันพักผ่อนครับ วันนี้มาหลายคนครับ
เป็นเจมันอยู่แปดเซนมาเต้าแปดเซนเต้าผมเลย
นี่ทีมงานครับ
มึงมา
เดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นกันครับ
ปรำเซนมา
ว่า จะพอมีตัวไหม
พรานก็กำลัง นั่งคุยกัน
กำลังนั่งกินกระตูด
พรานกำลังลองปืน
เด้อครับ
ไม่ได้ยิงมาปีหนึ่งเต็มๆ
เบิ่งเด้อมืออื่นนี่
วัยรุ่น
เที่ยนได้จะบอกให้นี่
วัยรุ่นได้ชายอายุ50
แจ๋ว
ตายหมดแหละ บ่ย่างจักโตดอกนี่ปลานี่
ตายก็เร็ว
มาเด้อกินข้าว
ตอนนี้ก็เตรียมตัวกินข้าว
กินข้าวก่อน
กับข้าวแลงเฮามื้อนี้
ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่าจะมีตัวเปล่า ไปกันเลยครับ โอ้ลืม
มาลุ้นด้วยกันนะคะทุกคนว่าค่ำคืนนี้เราสิมานบ่ มานบ่มานกระทาเบิ้งหมดแล้ว
มองไม่เห็นตัวมันมีแต่ตาแวบๆแวบไม่รู้มันตัวมันอะไร ไม่รู้ ครับเมื่อกี้รอบแรกเข้าไปก็ เจอ2ตัวครับแต่ไม่ได้ยิงครับ เพราะว่า หนูมันเปรียวครับช่วงนี้ หนูมันตื่นอะไรทุกอย่าง เดี๋ยว ออกไปพักผ่อนก่อนรอรอบดึกๆเดี๋ยวจะเข้าไปดูใหม่ครับ เผื่อเขาจะเข้ากองข้าวให้เรายิงครับ ครับ ไปพักผ่อนกันครับ
ได้แล้วค่ะ
หนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับ แต้มแรกแต้มแรก
แต้มแรกแหกมานค่ะ
เรื่องเต็ม
เบาตีเพิ่นมานแล้วค่ะ ตัวแรกแหกมานค่ะค่ำคืนนี้ มาลุ้นด้วยกันยาวๆด้วยค่ะ ว่าคืนนี้จะได้เพิ่มไหม
ไปกันต่อครับ
ต้องย่องนะคะทุกคน
ครับ นี่ รอบสองครับ ได้มา1แต้มครับ วันนี้ก็กี่ทุ่มแล้ว3 ทุ่ม
3 ทุ่มกว่า
เข้ารอบสองได้มา1แต้มครับเดี๋ยวรอ ดึกๆครับเงียบครับช่วงนี้ไม่รู้เขาไปไหน หรือจะดึกๆจะมีตัวหรือเปล่าออกน่าจะออกไปไกลครับหากินไกล
เสียงหายหมดอะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นอีกทีตอนดึกๆครับ โอเคครับ พักก่อน ไป ตัวที่สองครับทุกคน ตัวที่สองครับ มันๆครับคืนนี้ ดูผลงานของเรา เมื่อคืนครับพอดีเมื่อคืนก็ แบตโทรศัพท์หมดนะครับก็เลยไม่ได้อัปเดตให้ดูว่า ไม่ได้ถ่ายไปหลายช็อตเลยครับ พอดีแบตหมด เลยมาอัปเดตตอนเช้าครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ผลงานของเราเมื่อคืนครับ ได้7ตัวครับ ที่เห็นขาวๆนี่คือ ถอนขนมาแล้วนะครับ ตัวนี้ได้ที่หลังครับ สองตัวนี้ได้ที่หลังอันนี้ผมถอนขนมาแล้วครับ เดี๋ยวตัวนี้ ได้ช่วงเช้า ส่วนพวกนี้ได้ ช่วงดึกๆครับ ก็ เวลาออกจาก ช่วงเวลารอครับรอให้หนูเข้ากองข้าวก็ มานั่งถอนขน การฆ่าเวลาไปนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็7ตัวครับหมานอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบ คลิปผม ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ